มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมจะสตาร์ทยังไงนะครับ
Somebody, yeah, that's my Maserati going ham. No salami, that's your chick. If I like it, then I'm straight. Bo garden in a club where the
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในช่องนะครับอาเต๋าสอนการใช้งานรถฟอร์ดนะครับแล้วครับวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องที่นะครับหลายๆคนถามเข้ามาก็คือในเรื่องของกุญแจนะครับ smart keyless ตัวนี้นะครับผมหลายคนถามผมเข้ามาครับว่าเมื่อกุญแจตัวนี้ครับแบตหมดนะครับจะทำยังไงนะครับ ปกติเวลาเราใช้งานกุญแจเนี่ยเราก็แทบจะไม่ได้ควักกุญแจออกมาอยู่แล้วนะครับเราอาจจะใส่กุญแจไว้ในกระเป๋านะครับ เพราะว่าตัวนี้เราก็สามารถเปิดประตูได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องกดที่รีโมทกุญแจเลยนะครับแต่ทีนี้ในเมื่อกุญแจรีโมทตัวนี้ครับแบตมันหมดนะครับเราก็จะไม่สามารถเข้ารถได้รวมถึงสตาร์ทรถได้นะครับวันนี้นะครับผมมีวิธีนะครับในการสตาร์ทรถนะครับหรือเปิดประตูเข้าไปนะครับโดยที่เราไม่ต้องมีแบตในกุญแจนี้เลยรวมถึงวิธีนะครับที่จะเปลี่ยนแบตได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับขั้นตอนแรกนะครับนี่เลยครับ เจ้ากุญแจตัวนี้นะครับมันสามารถแกะออกมาได้นะครับ ให้ลูกค้านะครับนี่ดึงกดตรงนี้ครับแล้วก็ดึงออกมานี่อย่างนี้นะครับกดเดี๋ยวผมจะกดให้ดูครับมันจะแน่นนิดนึงนะครับนี่พอกดออกมาปุ๊บมันก็จะดึงออกมาได้เราก็จะได้เป็นดอกกุญแจตัวนี้นะครับ เราก็จะสามารถเอาเดี๋ยวผมลองล็อกล็อกรถให้ดูก่อนนะครับนี่ นี่ตอนนี้รถล็อกเรียบร้อยนะครับ เอากุญแจตัวนี้ครับ สามารถไข เข้าไปได้นะครับ ก่อนอื่นนี่นะครับถ้าเราจะเปลี่ยนแบตนี่นี่ครับให้เอาตัวกุญแจนะครับเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับไม่รู้เห็นไหมเอ่ยนี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันมันนิดนึงนะครับมันก็จะแงะออกมานะครับ แล้วใช้กุญแจนะครับดันออกไปเลยแบบนี้ นะครับ ก็จะเห็นตัวถ่านนะครับอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็สามารถแกะถ่านนะครับออกมาเดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูเลยนะครับจริงๆสามารถใช้อะไรที่มันเป็นเล็กๆนะครับแงะออกมาได้หรือเล็บก็ได้ครับแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ตัวนี้ละกัน นี่ครับ แบบนี้ นี่ครับ เรียบร้อยถ่านก็จะออกแบบนี้นะครับเจ้าถ่านตัวนี้ครับสามารถซื้อเองได้นะครับที่ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปหรือเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีขายนะครับตัวนี้นะครับหาซื้อไม่ยาก นะครับ อ่ะตอนนี้กุญแจ ไม่มีถ่านแล้ว นะครับ รถนะครับล็อกอยู่นะครับเปิดไม่ออกนะครับ เราเอาดอกกุญแจตรงนี้นะครับใส่เข้าไป นะครับ บิด ก็จะสามารถเข้าไปภายในรถได้นะครับ อ่ะ ทีนี้พอเราเข้ามาภายในรถปุ๊บเราจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราไม่มีแบตเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในนะครับว่าเราจะสตาร์ทรถกันยังไงนะครับ อ่าแล้วก็เราก็เข้ามาภายในรถแล้วนะครับนี่นะครับกุญแจผมยังไม่ได้ใส่ถ่านนะครับปกติแล้วเนี่ยครับ เมื่อเราจะสตาร์ทรถเราต้องเหยียบเบรกถูกต้องไหมครับเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทสังเกตว่าตอนนี้ครับผมสตาร์ทรถไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีแบตนั่นเองนะครับให้เอากุญแจนะครับที่แบตหมดแบบนี้แหละครับใส่ไว้ที่ช่องนี้ครับ ช่องวางแก้วด้านหลังนะครับ ในส่วนของช่องนี้นะครับ จะมีตัวรับสัญญาณของตัวกุญแจอยู่นะครับ ถ้าเรากุญแจวางไว้ช่องนี้นะครับ เราจะสามารถสตาร์ทรถได้นะครับ ต้องเป็นช่องด้านหลังเท่านั้นนะครับ สมมุติถ้าผมวางช่องด้านหน้านะครับ ผมลองดูนะครับ ช่องด้านหน้านะครับ ผมเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ ต้องไว้ช่องนี้ครับอ่าผมวางไว้แล้ว วางไว้เฉยๆเลยนะครับ เหยียบเบรกเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มสตาร์ท นี่ครับ รถติดปกตินะครับ อ่า นะครับ เมื่อรถติดเราก็สามารถขับไปไหนมาไหนได้เหมือนเดิมนะครับ สามารถไปซื้อถ่านมาเปลี่ยนเองได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเข้าร้านทำกุญแจเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับกุญแจนะครับ Smart Keyless นะครับในรถยนต์ ฟอร์ด ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับน่าจะตอบอปัญหานะครับสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ กับตัวกุญแจ Smart Keyless ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ หรือลูกค้านะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ ว่าคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ มานำเสนอนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ